สลับไปดูที่ปากีสถานนะคะมีเหตุสลดเกิดขึ้นคือเหตุระเบิดฆ่าตัวตายที่โจมตีไปที่รถรับส่งนักเรียนนะคะในแคว้นบาลูจิสถานซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของปากีสถานเหตุการณ์นี้นะคะส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย5รายแล้วก็ยังมีคนได้รับบาดเจ็บอีกเป็น10ด้วยนะคะ เหตุโจมตีดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นในช่วงเวลา 7:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นบริเวณชานเมืองคุสตาซึ่งนี่เป็นพื้นที่ห่างไกลในขณะที่รถบัสกำลัง พานักเรียนประมาณ 40 คนไปยังโรงเรียนของกองทัพในเมือง เหตุโจมตีครั้งนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 5 รายนะคะในจำนวนนี้เป็นเด็กนักเรียน 3 รายแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บมากถึง 38 ราย บาลูจิสถานเป็นพื้นที่ที่เกิดความไม่สงบมายาวนานค่ะมีกลุ่มแบ่งแยกดินแดนหลายกลุ่มที่มาก่อเหตุโจมตีซึ่งรวมไปถึงกลุ่มกองทัพปลดปล่อยบาลูจิสถานที่ถูกประกาศให้เป็นองค์กรก่อการร้ายโดยสหรัฐในปี 2019 จนถึงตอนนี้ยังไม่มีกลุ่มไหนออกมา อ้างว่าอยู่เบื้องหลังแต่ก็มีแนวโน้มนะคะว่าอาจจะเป็นกลุ่มแบ่งแยกดินแดนชาวบาลูจิซึ่งมักจะโจมตีกองกำลังรักษาความปลอดภัยและพลเรือนในภูมิภาค หลังจากเกิดเหตุกองทัพปากีสถานและนายกรัฐมนตรีเชบาส ชารีฟได้ออกแถลงการประณามความรุนแรงทันทีค่ะพร้อมกับกล่าวหานะคะว่ากลุ่มตัวแทนของอินเดียอยู่เบื้องหลังการโจมตีครั้งนี้โดยที่ไม่ได้แสดงหลักฐานสนับสนุนคำกล่าวอ้างนี้ ซึ่งฝั่งของอินเดียนะคะกระทรวงต่างประเทศเขาออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาของปากีสถานค่ะบอกว่าอินเดียไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆซึ่งอินเดียกับปากีสถานเพิ่งจะผ่านพ้นความขัดแย้งรุนแรงมาได้2สัปดาห์เองนะคะโดยปะทุขึ้นจากเหตุโจมตีนักท่องเที่ยวในดินแดนแคชเมียร์ฝั่งที่อยู่ภายใต้การปกครองของอินเดียทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นหลักสิบนะคะซึ่งปากีสถานก็ปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการโจมตีในครั้งนั้นแต่ว่าอินเดียตอบโต้ด้วยการโจมตีเป้าหมายในปากีสถานและดินแดนแคชเมียร์ฝั่งปากีสถานหลายครั้งค่ะ